ทุกคนเลิกเรียนกันหรือยังคะ เห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงกันเอ่ย ไปกันต่อ เกมนี้ก็กดมากับคนดูนะแก แล้วดูเหมือนว่าพีคจะเดือดมากเลยนะ คือคนลงเยอะมากขอฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะเพื่อความเก๋ความจึ้งความปังของแมงมุมพิษ ยังไงคะ ตรงนี้มีฟาร์มาสอยู่แก ปืนโปรดปืนลูกรักเวอร์ แต่ดูเหมือนว่าแถวนี้จะมีคนแกได้ยินเสียงเท้าชำเลยอะขอตั้งหลักก่อนแล้วกันหาที่ซุ่มหาที่อะไรหามุมเล่นเนาะแกตามจริตแมงมุมพิษ จากประสบการณ์นางออกมาชัวร์แน่นอน100%ค่ะ แล้วเพื่อนเราก็วิ่งแบบมั่นๆแบบนั้น ฉันว่าไม่รอดแน่ไฮไฮคุณแจกีล้มไปเลยค่ะหนึ่งแมตช์แต่เพื่อนเราก็ล้มเหมือนกันนะ ตอนแรกก็กะว่าจะวิ่งไปช่วยเพื่อนแหละแกแต่คนมั่นยังไม่หมดไงนั่นไงเพื่อนเราอีกคนก็เลยวิ่งไปแกแต่ว่าก็ไม่ทัน ฉันก็เห็นว่าข้างในเหมือนจะบวกกันอยู่เราอ่ะเป็นมือที่3ไงขอสอดหน่อยค่ะโอไลออนหรอจะมาสู้ MP40 งูเหรอคะเป็นได้แค่แมงป่องมั่น และอีกตัวก็คือล้มอยู่แล้วแกก็คือลาดไปเลยสิคะ Thank you คุณทากี Thank you คุณทากี Thank you คุณทากีหลังจากที่กำลังจะวิ่งเล่นเพลินๆก็เห็นคนแกอยู่แถวนู้นน่ะตรงนู้นน่ะใช่ป้าก็เลย scope ไปติดหัวสองนัดล่วงไปเลยสิคะมันบอกเลยฟาร์มาก็คือแรงฉ่ำประสบการณ์บอกคุณแทกีว่าตรงนั้นมันต้องมีคนอีกแน่นอนแกก็เลย scope ไปแบบแกล้งๆเห็นตัวก็ยิงล่วงไปเลยสิคะมันเหรอเปรี้ยวเหรอคุณทากีจริตใหม่คุณทากีแถวนี้คือกล่องเยอะมากหลังจากกำลังวิ่งเก็บของอยู่ก็เหมือนเพื่อนจะบวกกันอยู่ไงแกไหนดูซิบวกอะไรกันตรงไหน คุณชากีคะหนูมาช่วยแล้วค่ะคุณชากีช่วยอะไรคะช่วยลาดไงคะมัน thank you นะคะคุณชากีแล้วตรงนี้เดือดมากคุณชากีข้างบนก็คือบวกกันอยู่คุณชากีก็จับฟาร์มาสปืนลูกลักแล้วก็ลั่นไปเลยสิคะล่วงหนึ่งแล้วค่ะคุณชากีตั้ง ice wall ตั้งไม่ติดล่วงไปสองค่ะคุณชากีคุณชากีจะเลิกมันเลิกเปรี้ยวกี่โมงคะจังหวะนี้ก็เหมือนเดิมค่ะอยากจะวิ่งกินลมชมวิวก็เห็นคนมั่นวิ่งอะไรคะก็ล่วงไปเลยสิคะคุณชากี thank you คุณชากีความฉ่ำความอะไรอ่ะน้องแม่ เราดูเหมือนว่าเพื่อนต้องการความช่วยเหลือไงคุณชากีเราก็เลยวิ่งกลับมาช่วย วิ่งหาคนแป๊บนึงค่ะตดเรื่องอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนั้นเอง scope ยิงล่วงไปเลยสิคะมันเหรอคุณชากีเปรี้ยวเหรอคุณชากีแล้วข้างหน้าเราคนเยอะมากเลยคุณชากี people very much คุณชากี help me ด้วยคุณชากีตอนแรกไอก็คิดว่าจะยิงแบบคนเปรี้ยวมันๆแต่ไม่รู้โดนสวนมาล่วงไปเลยสิคะงงมากแต่ไอมีนายชีวิตงานมีที่ชุบตัวเอง คุณชากีคะไอว่าถอยก่อนไหมคุณชากีแถวนี้คนมันเยอะเหลือเกิน ใครจะอยู่ก็อยู่ไอไม่อยู่แล้วค่ะไปแล้วค่ะ หลังจากที่กำลังหนีสู่ชีวิตแกมันก็มีคนมั่นขับซุปเปอร์คาร์จะมายิงไอ แต่ก็ไม่รอดหรอกค่ะ มัน thank you คุณจากีเราดูเหมือนว่าเหล่า friend ของฉันจะไปไม่รอดแล้วละกา I ไม่อยู่แล้วค่ะจังหวะนี้คือมันเยอะเกิน มันดู very much มันดูไม่ soft power อะไรเท่าไหร่ ขณะที่ I กำลังขับรถซุปเปอร์คาร์ราคา 118 ล้าน มันก็มีคนขับรถตาม I มา I งงมากแม่จังหวะนี้ คือกำลังจะไปชุบเพื่อนนะเหรียญก็มีแต่ว่าไปไม่ได้ไงจอดไม่ได้ตู้ม่วงข้างหน้าก็มีคนขับรถตามมา I ก็เลยเลือกที่จะขับมาตู้ม่วงอีกฝั่งหนึ่งเออตรงนั้นก็หวังว่าจะไม่มีคนนะ แต่ว่าเหลือบไปไกลๆเหมือนจะมีคนวิ่งอยู่ ด้วยความที่รถ I เป็นรถซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่รถคุณหมูราคา 108 ล้าน ก็ขับชนต้นมะพร้าวเป็นหนึ่งแมตช์แต่ว่าไม่เป็นไรเราขับไปต่อได้ค่ะว่าเราคงจะสู้เขาไม่ไหว เรารู้ตัวดีว่าเขามีสองคน two people vs one people, it impossible แต่ดูเหมือนว่าซุปเปอร์คาร์เราจะไปไม่รอดแล้วค่ะจังหวะนี้เราก็ต้องลงมาสู้เอง ด้วยการยิงแบบผู้ดีลูกคุณนายลูกคุณหนูแต่ว่าไม่โดนเลยเหรอตั้ง ice wall โดนเนี่ย จังหวะนี้คือมันควรจะโดนแต่มันไม่มี damage ขึ้นเลยแกฉันก็งงมาก I don't know I ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น งงมาก จังหวะนี้เขาก็ชาร์จมาแล้วค่ะสองคน I ก็หยิบ MP40 มาแต่ว่าต้านไม่ได้อยู่ดีค่ะ งงมาก ชีก็เกือบขิดเหมือนกันนะแกดูพันยาไม่ทันล้มไปเลยสิคะอีกนิดเดียวเองเนาะก็ใช่ละค่ะ บ๊ายบายคุณชากี